หลักการเกิดสนามแม่เหล็กหมุนในมอเตอร์3เฟส ด้านขวามือ เป็น แหล่ง จ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ3เฟส ส่วนด้านซ้ายมือคือมอเตอร์กระแสสลับ3เฟส มอเตอร์จะมีขั้วทั้งหมด6ขั้วคือ U1 U2 V1 V2 W1 และ W2 เราสามารถ หยุดการทำงานเพื่อดูความสัมพันธ์ของสนามแม่เหล็กหมุนและก็แหล่งกำเนิดไฟฟ้า3เฟสได้นะครับ เมื่อชุดขดลวด ได้รับแรงดันจากรูปคลื่นสูงสุดทั้งทางด้านบวกและทางด้านลบ สนามแม่เหล็กจะตั้งฉากกับขั้วนั้นๆและในทางตรงกันข้ามถ้าหากไม่ได้รับแรงดัน สนามแม่เหล็กจะชี้ขนานไปกับขั้วแม่เหล็กนั้นๆซึ่งทิศทางของสนามแม่เหล็กหมุนเกิดจากความสัมพันธ์ของกระแสไหลเข้าและไหลออกในขดลวดแต่ละชุดสัมพันธ์กันที่ก่อให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กเกี่ยวคล้องระหว่างขั้วและเกิดการหมุนของสนามแม่เหล็กต่อเนื่องกันไปในขณะเดียวกันสนามแม่เหล็กก็จะเหนี่ยวนำให้โรเตอร์หมุนตามไปด้วย